มาดูตัวละครที่จะมาใน ห้าจุดหก ช่วงแรกกัน และเราจะเอาลง tier list แบบช่ำๆจ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RENlab ช่องที่จะมาแชร์ความรู้ด้านการบิวตัวละครและ leak เป็นแลบเล็กๆให้เพื่อนๆดูกันครับ line up ห้าจุดหก มาแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นคลิปแรกของเราเลย เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RENlab ด้วย วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครคร่าวๆที่จะมาใน patch ห้าจุดหก ช่วงแรกกัน และทิ้งท้ายเราจะลง tier list ตัวละครเอาไว้ด้วย ก่อนจะเริ่มคลิปทุกครั้งก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรา และมาจากความรู้ theory crafting เล็กๆ น้อยๆที่เรามีด้วย จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกัน มาเริ่มกันที่ตัวละครกลุ่มมาใหม่นะคะ เริ่มจากสาว ห้า ดาวฟอนเทนธาตุน้ำแข็งสุดสวย Escoffier จ้า เย่คือบอกก่อนไว้เลยว่าตัวนี้ฉันแบบ spark ตั้งแต่เห็นเงาแล้วว่ามันเป็นตัวที่แบบใช่มันปัง มันคือแบบลดเป็นจุดแบบจุดล้มเหลวเลย มาพูดกันเรื่องพื้นฐานของตัวละครกันนะคะ ก็อันนี้เป็นของอัพ คือ Escoffier จะใช้ของพวกนี้อัพเลเวลแล้วก็พรสวรรค์ มีอย่างหนึ่งก็คือเป็นของอัพบอสโลกนะคะ ที่ต้องรอ ห้าจุดหก ปล่อยก่อน จะมาตรงเกาะเล็กๆ เยื้อง Natlan ตรงวาเลซ่าอีกนิดนึงโอเค ก็นางเป็นตัวละครหอกธาตุน้ำแข็งที่ใช้เล่นกับทีม freeze นะคะ key หลักๆก็คือหลากหลายในการใช้งานมาก buff heal แปะท่าทำ damage ทำได้หมดเลย คือแบบเออเลิศอยู่นะว่าไม่ได้ แต่ความยากของนางอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนางสามารถเล่นได้แค่ตัวน้ำแล้วก็น้ำแข็ง ซึ่งมันจะออกแนวแบบจำกัดจำกัดหน่อย อีกอย่างก็คือนางทำ damage เป็น damage เป้าเดี่ยว คือถ้ามอนแบบ สามสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ตัวแบบ Abyss ชั้น สิบเอ็ด รอบนี้ก็ไม่ได้มันก็จะไม่ปัง แต่ไหนๆเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแค่แบบตัวใหญ่ๆกับบอสอยู่แล้ว ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาเท่าไหร่นะ มีจุดเด่นคือ heal ทันฟูรินะอ่ะหนึ่ง สองคือช่วยลดความต้านทานธาตุน้ำกับน้ำแข็งได้สูงสุด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบว้าวมาก แบบคาสึซิโรเนนยังทำไม่ได้ อันนี้น่าจะสูงสุดแล้ว ทำ damage ได้แบบนัดละอ่ะ สองหมื่น สามหมื่น ถือว่าพอเลิศๆอยู่ ตัวนี้แนะนำเลยถ้าจะเอาไปเล่นกับแบบไรซ์ลี่แบบแช่แข็ง ถึงแม้ว่าละลายจะดีกว่านะ อายากะนี่ก็เหมาะมาก สุดท้ายแล้วก็คือสเกิร์กรอ ห้าจุดหก ปล่อยมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีช่วง beta พอปล่อยข้อมูลมาแล้ว ฉันก็จะมาทำคลิปนะ ถามว่าสเกิร์กต้องการ Escoffier ไหม คำตอบก็คือค่อนข้าง feel แบบซิโรเนนกับมาวิก้าอะไรเงี้ย คือมีจะดีมากช่วยได้เยอะเลย แต่ว่าไม่มีมันก็ยังเล่นได้แบบเออดีมากๆอะแบบกับฟูรินะกับเฉินเหอเย่หลาน หรือว่าถ้าเป็นซุนชิว เอฟ ทู พี หรือว่าก็ต้องรอดาเลียมา ถ้าลิงก์มาเดี๋ยวฉันก็ปล่อยมันเหมือนกัน แล้วก็ตัวฮิวแบบชาลอตใส่สมุดมังกร เออ get ปะ get ปะ คือมันยังแรงได้ มาตัวต่อไปกันเลยทุกคนก็คือไอฟ้า ตัวนี้เป็นสี่ดาวที่มาแบบ เออ ก็มาเฉยๆ อันนี้ก็ของอัพ ใส่ธนู แล้วก็เป็นตัวที่เล่นชาร์จไฟฟ้า ฮิวได้แบบ ฮิวได้แบบงั้นๆนะก็คือยิงยิงยิงไปแล้วก็ฮิวแบบห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย คือมันก็ฮิวทันฟูรินะนะ แต่ว่าถามว่าฮิวแบบ healer ไหม ก็ไม่ ทำ damage ได้แบบ อ่า เล่นขำๆ เฉยๆ แบบโอเค อาจจะไม่ได้ดีเท่านิวเลตหรือว่าอาริคิโน ส่วนใหญ่ตัวนี้ก็ใช้เล่นกับแบบพวกแบบโอโรรอน ฟรีนะ ซิงชิว เย่หลาน เพราะว่าเน้นเล่นชาร์จไฟฟ้า แล้วก็เน้นให้มีตัวละคร Natlan ตัวหนึ่งในทีมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอโรรอนก็เหมาะมากๆเลย เพราะว่าโอโรรอนเป็นตัวที่ต้องเล่นชาร์จไฟฟ้า แล้วก็ต้องเล่นกับตัวละคร Natlan เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นมิซุกิอีกตัวหนึ่งละกัน ถ้าเป็นไอฟ้าเนี่ย แต่ว่าไอฟ้าสามารถกดตีธรรมดาได้ ก็คือใช้เล่นกับเย่หลานซิงชิวได้ ซึ่งมันก็ดีกว่ามิซุกิตรงนี้แหละ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไม่เก่งอ่ะ ก็คือไปอยู่ tier เดียวกับมิซุกิ ใช้เล่นขำๆได้ละกันประมาณนี้ ตัวต่อไปก็คือนาเวียเป็น ดี พี เอส ที่ดีตัวหนึ่งเลย ใช้เล่นได้แบบดี เล่นสนุกมาก คือ damage แบบแรงแบบอ่ะเป็น nuke สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน แล้วแต่คนจะปั้นคนจะแบบมีทีมเป็นยังไง ใช้ดาบใหญ่ธาตุหิน ส่วนใหญ่ก็จะใช้เล่นกับจงหลี ซิลเนน เบนเน็ต คือ the best เลย ฟูรินะก็ใช้ได้ เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งให้สำหรับทุกตัว เป็นตัวครอบจักรวาลเลย แต่ว่าอาจจะรำคาญนางนิดนึงก็คือแบบต้องไปเดินเก็บผลึกธาตุ หรือว่าการที่ต้องกด E ค้างเพื่อที่จะดูดผลึกธาตุอ่ะ ก็แล้วแต่คนจะคิดดูแล้วกัน ต่อมาเป็นตัวที่โล่หนาอันดับสามของเกมเลยเลิศๆ น้องเลล่าเป็นตัวน้ำแข็งดาบที่เกาะหนาแบบพอรู้สึกปลอดภัยมาก เหมือนแบบอ่ะจงหลี หลานหยานเนี่ยก็แบบเลล่าเนี่ยรู้สึกปลอดภัยเลย แปะน้ำแข็งพอได้ก็ลองเอาไปเล่นในฟีดในเมลก็ได้ เก่งอยู่เหมือนกัน แบบเล่นกับอเล็กคิโนอะไรอย่างนี้ แต่รวมๆแล้วก็สู้สี่ดาวตัวใหม่ๆไม่ได้ เพราะว่ามีหน้าที่เดียวก็คือมีโล่เด่น อืม ตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันก็คือโอโรรอนนะ คือว่านี่รู้สึกว่าโอโรรอนเป็นตัวหนึ่งที่แบบค่อนข้าง underrate หรือว่ามีคนแบบโอ้คิดว่าเก่งน้อยมากๆเลย แต่ว่าที่จริงแล้วน้องเก่งมากๆเลยนะ แบบเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆ แล้วก็แบบเออสินเสมอกับฟิตเลยอะแบบเออ ทุกคนมองข้ามกันไปหมดเลยแบบมันเก่งจริงๆนะ คืออาจจะเทียบกับเอียนซานที่มาแบบไม่กี่ patch ต่อมาแล้วก็แบบอ่ะกลบๆไม่ได้ แต่ว่าคือมันก็เก่งในส่วนที่แบบในการเล่นชาร์จไฟฟ้าในการทำ damage off field ซึ่งเอียนซานไม่สามารถทำ damage off field ได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เก่งเลยก็คือแบบ มันใช้เล่น coordinate attack แล้วก็มีสายฟ้าลงมาอะไรเงี้ย คือมันคล้ายๆกับฟิตในหลายๆอย่าง แต่ว่าทำ damage อาจจะได้แบบได้แบบเท่ากับฟิต แล้วก็สามารถที่จะใส่ scroll เพื่อที่จะได้แบบโบนัส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพวกแบบเหมาะกับนิวเลตแล้วก็เหมาะกับที่แน่ๆก็เลยคือไอฟ้า ถ้าใครอยากเล่นโอโรรอนกับไอฟ้าก็แนะนำเลยว่าเป็นคู่ที่ดีมาก คือแบบเออตอนนี้แต่งงานกันไปเลยไหม แบบเออ ship เวอร์ อันนี้ก็จะเป็น tier list ที่เราทำเอาไว้นะ ก็คือว่ารู้สึกว่ายังไงแบบ Escoffier ก็น่าจะเป็น เอส เอส มากๆ เพราะว่าเป็นแบบตัวที่ทำได้หลายหน้าที่จริงๆ แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีแบบดอกจันเอาไว้ก่อน เพราะว่า Escoffier เป็นตัวที่แบบเล่นแล้วแบบทีมจำกัดมาก ก็คือต้องใช้ในทีมน้ำน้ำแข็งเท่านั้น คือมีทีมลมใส่ลดความต้านทานไม่ได้เลย คือมันจะทำให้ความสามารถของน้องลดลงไปเยอะอยู่เหมือนกัน ก็คือลดความต้านทานธาตุของศัตรูลงไปแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยคุ้ม ต่อไปก็จะเป็นนาเวียกับ Ororon อยู่ tier S ก็คือ Ororon เนี่ยเป็นตัว support ที่ดีมากเลยตัวหนึ่งก็คือสามารถที่จะเป็น sub ดี พี เอส กับ support ซึ่งสามารถ buff สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Elemental Damage ได้ก็คือเพิ่มโบนัสได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก Artifact Natlan แล้วก็นาเวียนี่เป็น ดี พี เอส Fontaine ที่เป็นแบบเอ่อที่ยังดีอยู่เลยตัวหนึ่งก็คือสามารถที่จะใช้เล่นใน Abyss ได้สบายๆ ถ้ามีทีมครบ Layla ให้อยู่ tier A นะ เพราะว่าเป็นตัวที่มีความสามารถเดียวที่โดดเด่นมากก็คือโล่ ก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว ไม่เหมือนแบบหลานหยานที่เขาอาจจะมีโล่แล้วก็มี buff แล้วก็ไม่เหมือนจงหลีที่มีโล่มี buff มีแบบลดความต้านทานอะไรอย่างนี้ ซึ่งจงหลีโล่หนากว่าอะไรอย่างนี้ ก็เลยอาจจะลงไป tier A ไอฟ้าอยู่ tier B เพราะว่าเออเป็นตัวที่แบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งระหว่าง healer กับ ดี พี เอส ดี พี เอส ก็ทำไม่ได้ดี healer ก็ทำไม่ได้ดี ก็ต้องขอโทษแบบ เออไอฟ้าแฟนๆขับไอฟ้ามากๆ เพราะว่ามันให้เยอะกว่านี้ไม่ได้จริงๆ แต่ว่าก็คืองงมากว่า แบบเขาทำตัวหล่อๆมาขนาดนี้แล้วทำไมไม่ทำให้มันดีกว่านี้ หรือว่าไม่ทำให้เป็นห้าดาวไปเลย ก็งงเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไร ทุกคนก็สามารถที่จะใช้เล่นไอฟ้าได้แบบสนุกๆ แบบอาจจะปั้นมาเล่นสนุกๆ หรือว่าอาจจะปั้นมาเล่นลงละครอะไรอย่างนี้ได้อยู่ แต่ว่าปั้นมาลง Abyss ไม่แนะนำ และนี่คือ RENlab ในคลิปนี้จ้า อย่าลืมกด like กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้ เผื่อว่าอยากเห็นคลิปใหม่ๆของเรา สวัสดีจ้า
科学料理のシェフ、カーネル・デセール、Escoffier よ。カトラリーの準備も完了。